อ้าว มาแล้วครับพี่น้อง ข่าวนี้ต้องเรียกว่า ไม่ใช่แค่เรื่องคนไทยเอาหน้าฮุนเซนไปทำเป้ายิงปืนในงานวัดเท่านั้นนะครับ แต่เบื้องหลังมันคือเกมการเมืองระดับชาติที่แสบ ลึก และซับซ้อนกว่าที่หลายคนคิดว่าเยอะ เราจะมาจับโป๊ะฮุนเซนเรื่องนี้กันครับ เรื่องมันเริ่มจากคลิปวิดีโอสั้นๆ ในงานวัดที่มีภาพของฮุนเซนถูกเอาไปทำเป็นเป้ายิงปืน ดูเผินๆ เหมือนเรื่องขำขันสนุกๆ ของคนในพื้นที่ แต่พอคลิปนั้นหลุดไปถึงฝั่งกัมพูชา ฮุนเซนรีบออกมาโพสต์ดุดัน ฟาดแรงใส่ไทยแทบทุกทิศทุกทาง พูดถึงศีลธรรมจริยธรรม ความเคารพผู้นำ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองให้ลึกจะเห็นว่า นี่อาจเป็นมากกว่าความโกรธ นี่คือการหยิบเรื่องเล็กขึ้นมาสร้างสถานการณ์ ต้องบอกตรงๆว่าฮุนเซนเป็นคนหาจังหวะเป็น เขามองเห็นโอกาสจากเรื่องเล็กๆ แล้วแปลงมันเป็นเครื่องมือการเมืองได้เสมอ ฮุนเซนไม่ได้โกรธแค่เอารูปมายิงปืนในงานวัดอะไรแบบนั้นหรอก มันเด็กๆ มันไม่แคร์อะไรหรอก แต่เขาเห็นจังหวะ เห็นโอกาส เอามาสร้างสถานการณ์ ปลุกระดมคนเขมรให้เอาเงินบาทไทย เปลี่ยนกลับมาเป็นเงินเรียล นั่นแหละคือจุดประสงค์หลัก เพราะตอนนี้เศรษฐกิจเขมรแย่มาก สังเกตง่ายๆ ถ้าฮุนเซนยกเรื่องไหนขึ้นมาสร้างกระแส นั่นแหละ ตอนนั้นประเทศกำลังมีปัญหาเรื่องนั้นจริงๆ เอาเรื่องยิงเป้าหน้าฮุนเซนในไทย มาปลุกกระแส ให้มันจุดติดหน่อยว่าไทยทำกับเราแบบนี้นะ เพราะถ้าพูดเฉยๆ คนกัมพูชาก็ไม่มีอารมณ์ร่วม คนเขมรก็ยังคงอยากใช้ของไทย สินค้าไทยยิ่งขาดตลาดอยู่เพราะปิดด่าน ส่วนสินค้าเขมรเองก็ไม่ได้คุณภาพ คนเขมรไม่ค่อยซื้ออยู่แล้ว ค่าเงินเรียลเองก็อ่อนค่าลงทุกวัน อ่ะ จังหวะพอดี เอาเรื่องนี้แหละ เอาไทยอีกนี่แหละ มาปลุกกระแส แล้วกระตุ้นให้คนใช้สินค้าเขมรใช้เงินเรียล ภายนอกเขาพูดเรื่องศีลธรรม วิงวอนให้เคารพผู้นำ แต่เบื้องหลังการพูดอย่างดุดันนั้น มีเป้าหมายทางเศรษฐกิจแฝงอยู่ชัดเจน คือการผลักดันให้คนหันมาใช้เงินเรียล แทนเงินบาทหรือดอลลาร์ เพื่อพยายามดันอุปสงค์ในประเทศ และช่วยพยุงค่าเงิน ให้เลิกใช้เงินบาทไทย และกลับมาใช้เงินเรียล ฟังดูเหมือนแค่ปลุกใจ แต่มันมีผลต่อพฤติกรรมทางเศรษฐกิจจริง ๆ ถ้าคนเชื่อและทำตาม ค่าเงินเรียลอาจได้แรงหนุนจากความต้องการใช้ในประเทศเพิ่มขึ้น และในอีกประเด็นที่ว่า ฮุนเซนโพสต์ว่า กัมพูชาไม่ใช่ผู้ร้องขอ แต่เป็นลูกค้ารายใหญ่ซื้อของจากไทยปีละหลายพันล้านดอลลาร์ ประโยคนี้ฟังแล้วเหมือนท้าทาย แต่จริงๆ คือการทำให้คนในประเทศเขมรรู้สึกว่า เราไม่ได้ด้อยกว่า เราก็มีอำนาจซื้อ แล้วถ้าทุกคนหันมาใช้ของเขมร จะทำให้ตลาดภายในเข้มแข็งขึ้น นั่นคือการเปลี่ยนภาพจากเราเป็นผู้พึ่งพา เป็นเราคือผู้กำหนด ซึ่งสะท้อนการพยายามพลิกสถานการณ์ทางเศรษฐกิจให้เป็นประโยชน์ทางการเมือง เวลาที่เศรษฐกิจแย่และความเชื่อมั่นในสินค้าท้องถิ่นยังไม่แข็งแรง การบอกให้หยุดซื้อของต่างประเทศเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ ต้องมีการปลุกปมทางอารมณ์ ให้คนเห็นว่าการกระทำแบบนี้คือความภาคภูมิใจของชาติ ซึ่งฮุนเซนทำได้ดี เขานำศีลธรรมมาห่อหุ้มเศรษฐกิจเพื่อให้คนพร้อมเปลี่ยนพฤติกรรม เพราะการให้คนเขมรเลิกซื้อของไทย โดยไม่มีแรงจูงใจทางอารมณ์ มันไม่ง่าย แต่ถ้าเชื่อว่าการหยุดใช้คือการปกป้องศักดิ์ศรีชาติ นั่นแหละ ที่ทำให้พลังทางเศรษฐกิจขยับได้จริง ฮุนเซนอยู่ในอำนาจมาเป็น10 10 ปี นั่นไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการอ่านเกมเป็น เขารู้ว่าเมื่อไรต้องกระตุก กระตุ้นความสนใจของประชาชน และเมื่อไรต้องเบนประเด็นเพื่อจัดการปัญหาภายใน ทุกครั้งที่เขายกเรื่องขึ้นมาสร้างกระแส มักเป็นสัญญาณว่ามีปัญหาในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ค่าเงิน การจัดการหนี้ หรือปากท้องประชาชน สรุปสั้นๆว่า เมื่อในบ้านร้อน ก็จุดไฟนอกบ้านให้คนหันไปมองทางอื่นแทน การโพสต์บน Facebook ส่วนตัวของฮุนเซนที่ดูดุดันและคมคายนั้น ไม่เพียงแต่โพสต์เพื่อให้คนโกรธ หรือให้เรื่องดังขึ้นเท่านั้น เขาโพสต์เพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมทางเศรษฐกิจ และเพื่อพยุงอำนาจของตัวเองในสถานการณ์ที่เปราะบาง อ้าว ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เราคงต้องยอมรับว่าฮุนเซนไม่ใช่แค่ผู้นำที่พูดเก่งหรือใจร้อน แต่คือนักวางหมากระดับอาจารย์ ที่รู้จักใช้ทุกเรื่องเป็นเครื่องมือการเมือง เอาเรื่องเล็กมาขยายให้ใหญ่ ใช้ศีลธรรมเป็นเกราะกำบังเพื่อปกปิดวิกฤตเศรษฐกิจ และใช้ชาตินิยมเป็นไฟปลุกมวลชน ดังนั้น เวลาเรามองการเมืองเขมร อย่ามองแค่คำพูด แต่ต้องมองให้ลึกว่าคำพูดนั้นกำลังซ่อนแผนอะไรไว้ข้างใน เพราะสุดท้ายแล้วในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ไม่มีใครโกรธจริงเพียงอย่างเดียว แต่มีแต่คนที่คำนวณและวางแผนเก่งกว่า ถึงจะอยู่รอด อยากให้เสียงนี้เตือนใจไว้ครับพี่น้อง ในเกมการเมืองไม่มีเรื่องไหนเล็ก ถ้ามันใช้สร้างอำนาจได้ และฮุนเซนก็แค่กำลังเล่นเกมนั้นอยู่อย่างเหนือชั้นที่สุด